สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสาวิกาสวนยศนะคะ เป็นครูผู้สอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ของโรงเรียนห้วยแก้วค่ะ และเป็นครูแกนนำก่อการครูรุ่นที่ 3 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางดวงพรจตุพิพิธพรคุณครูโรงเรียนวัดห้วยแก้วค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนนะคะจะมานำเสนอนะคะ เพื่อขอรับทุนผลิตสื่อนะคะ ฐานสมรรถนะนะคะ โดยมีหัวข้อที่สนใจนะคะ คือนวัตกรรมการส่งเสริมความเป็นพลเมือง โดยใช้เกมเป็นฐานค่ะ
ค่ะ สื่อของเราเนี่ยเรามองในเรื่องของความเป็นพลเมืองนะคะก็ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นนะแล้วการที่เราจะใช้ชีวิตให้ได้อย่างมีความสุขเนี่ยการที่เรามีทักษะในเรื่องของการเป็นพลเมืองขั้นพื้นฐานเนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราควรจะเรียนรู้นะคะซึ่งเราได้ มีการบูรณาการเข้ากับในเรื่องของการเล่นเกมในส่วนของตรงนี้นะคะในส่วนของกติกาของเกมหรือในส่วนของเนื้อหาที่เราจะลงโดยสิ่งที่เรามองว่าเป็นสิ่งที่เป็นพลเมืองขั้นพื้นฐานที่เราจะอยากจะให้เด็กได้เรียนรู้เนี่ยมีในเรื่องของความมีอิสระนะคะในการที่จะ ในลักษณะของการพึ่งพาตนเองนะคะในเรื่องของการเห็นคุณค่าความเท่าเทียมกันในเรื่องของการยอมรับความแตกต่างนะคะการเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นความรับผิดชอบต่อสังคมรวมทั้งในเรื่องของการเข้าใจในเรื่องของระบอบประชาธิปไตยแล้วก็เรื่องของการมีส่วนร่วมนะคะอันนี้ค่ะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญมากซึ่งถ้าเด็กๆได้เรียนรู้นะคะเขาก็จะกลายเป็นคนที่มีพื้นฐานในการดำเนินชีวิตที่เขาสามารถนำไปปรับใช้ได้และนอกจากนั้นเนี่ยการที่ถ้าเขาได้ทำได้ปุ๊บเนี่ยเขาอยู่ในชุมชนเล็กๆเราเริ่มต้นเล็กๆก่อนจากชุมชนของเราจากโรงเรียนของเราหลังจากนั้นเนี่ยเขาได้ปฏิบัติไปเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ติดตัวเขาไปเขาก็จะกลายเป็นคนที่มีคุณภาพเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคตได้ซึ่งก็ผ่านจากกระบวนการตรงจุดนี้ที่เราอยากจะให้เกิดนะคะนอกจากนั้นเนี่ย ในส่วนของทางด้านเนื้อหาเพราะว่าจากประสบการณ์การสอนของในส่วนของวิชาสังคมเนี่ยเราจะพบว่า วิชาสังคมนี่คือเนื้อหาเยอะแล้วก็เรียนกว้างมากพอเนื้อหาเยอะมาเจอกับเรื่องของการอ่านเด็กบางส่วนเขาไม่สนใจค่ะเขาไม่อยากอ่านเขาไม่อยากเรียนรู้ดังนั้นการขาดเรื่องของการเรียนตรงนี้มันก็ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรดังนั้นการก็เลยคิดว่าถ้างั้นเราลองเปลี่ยนมาใช้วิธีการของการเล่นเกมหรือลักษณะของเนื้อหาที่เราสามารถจับต้องได้ไหมเอามาใช้ในการสอนซึ่งเนื้อหาที่เรามองแล้วคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งสำคัญในปัจจุบันที่เด็กควรจะรู้ก็คือในเรื่องของท้องถิ่นของเรานะคะซึ่งในส่วนนี้ก็เลยนำข้อมูลของอำเภอแม่ออนนะคะจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นอำเภอเล็กๆนะคะแต่ก็มีบทบาทความสำคัญในหลายๆเรื่องให้เด็กได้เรียนรู้การที่เขาเติบโตที่นี่เขาอยู่ที่นี่เขาควรจะได้เรียนรู้ในเรื่องของลักษณะภูมิประเทศภูมิอากาศทรัพยากรสิ่งแวดล้อมสังคมวัฒนธรรมภูมิปัญญาหรือสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายๆคนทั่วประเทศรู้จักก็คือในเรื่องของทางด้านของแม่กำปองหรือโครงการหลวงตีนตกน้ำตกต่างๆที่สวยงามที่อยู่ในเขตอำเภอของเราอันนี้ค่ะเด็กควรจะได้เรียนรู้นะคะเพื่อจะให้เขาได้เกิดความตระหนักและเกิดความภูมิใจในท้องถิ่นของตนเองว่าอันนี้คือที่บริเวณที่ฉันอยู่แล้วเขาก็จะได้ มีส่วนร่วมในการที่จะดำรงชีวิตในชุมชนของเขาให้เขามีความสุขหรือเขาจะใช้เป็นลักษณะของแนวทางในการที่จะเป็นความรู้พื้นฐานสำหรับเขาในการที่จะใช้ในการประกอบอาชีพของเขาในข้างหน้าได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่เรามองที่เราอยากจะให้เกิดโดยผ่านสื่อของเราตรงนี้การใช้ การเรียนการสอนทุกอย่างมีมากมายหลากหลายเหมือนเมื่อกี้ที่ได้กล่าวไปดังนั้นเกมนะคะเป็นสิ่งหนึ่งที่เรามองว่าเด็กให้ความสนใจแล้วก็เด็กจะมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของเราโดยตลอดโดยเฉพาะวิชาเนื้อหาที่มีจำนวนมากแบบของวิชาสังคมเราก็เลยคิดว่าเกมน่าจะเข้ามามีบทสำคัญในครั้งนี้ได้นะคะเราก็มองเห็นความสำคัญของเกมในหลายๆข้อด้วยกัน
จริงๆขอเสริมนิดนึงเนาะเพราะว่าทำไมเราถึงต้องใช้ เนื้อหาในบริบทท้องถิ่นตรงนี้ก็คือ จุดเริ่มต้นของเราอยากจะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆก่อนคือความเป็นพลเมืองท้องถิ่นก่อนนะคะจะปฏิบัติตนยังไงให้เป็นพลเมืองท้องถิ่นเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเขารู้หน้าที่รู้แนวทางการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองท้องถิ่นปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเติบโตทำให้ไปสู่แบบเหมือนชุมชนที่กว้างขึ้นจนดำเนินรู้จักแบบวิธีการปฏิบัติตัวแล้วก็มีเหมือนทักษะในสมรรถนะการเป็นต่อยอดไปเรื่อยจนเป็นพลเมืองโลกที่ดีนะคะค่ะตรงนี้แล้วก็ โดยสนใจในเรื่องของการใช้เกมนะคะซึ่งถ้าในภาษาอังกฤษก็คือเราก็เรียกว่า game based learning นะคะซึ่งเราก็จะเหมือนเป็นการ combine จากหลายๆคำเข้ามาเราจะทำยังไงให้เกิด การเรียนรู้กับการเล่นมาผสมผสานกันคำว่า play and learn พอมารวมกันปุ๊บก็เป็นเพลินนะคะหรือ education รวมกับ entertainment การศึกษามารวมกับ สื่อบันเทิงต่างๆเนาะตรงนี้แน่นอนว่าพอเล่นเกมปุ๊บเนี่ยแค่นักเรียนได้ยินว่าเฮ้ยเราจะเรียนผ่านเกมอ่ะ แค่นี้มันก็เกิดแรงจูงใจขึ้นมาแล้วค่ะว่าเฮ้ยเราจะได้เล่นเกมยังไงเนี่ย แบบไหนจะสนุกไหมนะคะและยิ่งถ้าเป็นแบบ เกมเป็นฐานในลักษณะของเป็นปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างที่จะแมสมากๆเลยคือเป็นเกมการ์ดนะคะแล้วเป็นเกมกระดานเนาะแล้วก็มีการใส่กิมมิคอะไรหลายๆแบบเข้าไปนะคะก็ จริงๆมันเกม มันก็จะเป็นการส่งเสริมทักษะหลายๆหลายๆอย่างนะคะไม่ใช่เพียงแต่ในเรื่องของความรู้มันก็จะเป็นทักษะในด้านของ EQ ด้วยก็คือทางสังคมนะคะเนื่องจากว่าพอการเรียนรู้ผ่านเกมปุ๊บเนี่ยมันเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยการปฏิสัมพันธ์ ระหว่างผู้เรียนด้วยกันรวมไปถึงบางทีก็ผู้เรียนกับครูก็ได้นะคะซึ่งพอการเรียนรู้เนี่ยมันเกิดขึ้นนะคะจากการแลกเปลี่ยนรู้จากคนที่มีพื้นฐานที่แตกต่างกันนะคะผสมผสานองค์ความรู้เดิมและองค์ความรู้ใหม่ขึ้นเนี่ยมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งเปลี่ยนแปลงในที่นี้ก็จะเปลี่ยนแปลงจากที่เราเคยมีความคิดอีกแบบนึงแง่มุมอีกแบบนึงเนี่ยก็อาจจะเกิดให้มองโลกได้กว้างขึ้นแล้วก็เข้าใจอะไรหลายๆอย่างที่อยู่รอบตัวเรารวมไปถึงตัวของเราเองแล้วก็ คนรอบข้างเราด้วยนะคะเนาะก็ เลยคิดว่าเฮ้ยเราเรียนรู้ผ่านเกมดีกว่าทั้งสนุกสนานด้วยแล้วก็ได้การเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างนะคะสอดแทรกเนื้อหา ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทักษะอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่เรามองเห็นในเกมนะคะก็คือ มันเกิดทักษะที่แบบที่ผู้ออกแบบเกมเนี่ยเขาไม่ได้คิดไว้นะคะคือบางที พอสุดท้ายเนี่ยเล่นเกมจบปุ๊บเนี่ยเฮ้ยผู้เรียนเกิดทักษะอะไรบางอย่างที่ผู้ทั้งตัวผู้เล่นเกมเองแล้วก็ผู้ออกแบบเกมเนี่ยก็ไม่ได้คิดไว้ว่าเฮ้ย เราจะสอดแทรกทักษะนี้เข้าไปนะคะก็เหมือนมันเป็นอะไรที่ เกิดทักษะอะไรที่เราก็ไม่ได้คาดคิดไว้นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ทำให้เกิดไอเดียในการเลือกเกมเป็นฐานมาใช้เป็นตัว สื่อการสอนตรงนี้นะคะ
ในส่วนของกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะก็เป็นนักเรียนนะคะชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะคะโรงเรียนวัดห้วยแก้วจำนวน 22 คนนะคะชาย 11 คนหญิง 11 คนค่ะซึ่งในกลุ่มนี้ที่เราเลือกเพราะว่าเด็กนะคะในห้องเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมาจากต่างที่นะคะคือชุมชนต่างที่ต่างที่ด้วยกันแล้วก็มารวมกันดังนั้นเวลาเล่นเกมหรืออะไรเนี่ยก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนแล้วก็จะได้ข้อมูลที่หลากหลายในการที่จะเล่นด้วยกันนะคะ ในส่วนของผลลัพธ์ที่คาดหวังที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นนะคะก็คือข้อ1คือนักเรียนมีทักษะของการเป็นพลเมืองสามารถนำทักษะต่างๆไปปรับใช้ในชีวิตของตนเองได้อย่างเหมาะสม มีการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมภูมิปัญญาซึ่งจะส่งผลทำให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะให้เขาได้มีทักษะในการดำเนินชีวิตแล้วก็กลายเป็นคนที่มีคุณภาพต่อไปอันที่2คือนักเรียนมีความรู้ของท้องถิ่นและชุมชนของตนเองเกิดความภาคภูมิใจรักในท้องถิ่นของตนเองพร้อมทั้งมีความตระหนักในการที่จะปฏิบัติและรักษาให้คงอยู่ต่อไปอันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะให้เกิดเหมือนกันเพราะว่าเราต้องการอยากจะให้ชุมชนของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งอันนั้นเด็กๆของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนรุ่นต่อไปที่เขาควรที่จะรักษาชุมชนของเขาให้คงอยู่ต่อไปนะคะ
ส่วนในรูปแบบของสื่อนะคะจากไอเดียที่ได้พูดคุยกันแล้วเนาะก็คือตอนแรกเนี่ยที่เราศึกษากันเนี่ย เกมเป็นฐานเนี่ยมันเป็นคำกว้างมากๆเลยนะคะคือมันอาจจะเป็นเกมออนไลน์ก็ได้หรือจะเป็นเกมที่เป็นในรูปแบบของออฟไลน์แต่เป็นคล้ายๆเกมที่เป็นลักษณะของ ต้องใช้แอปพลิเคชันหรือใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์อะไรแบบนี้เนาะหรือว่าจะเป็นเกมที่เป็นสื่อทำมือนะคะซึ่ง คุยไปคุยมาปุ๊บเนี่ยเราก็เลยเลือกสื่อที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะตอบโจทย์ที่สุดในรูปแบบ ของตัวผู้เรียนเองแล้วก็ ในแนวทางครูผู้สอนที่คิดว่า เราน่าจะสร้างได้ มันเหมาะสมที่สุดละกันนี้นะคะก็คือเกมกระดานนะคะก็จะเป็นในลักษณะของบอร์ดเกมซึ่งบอร์ดเกมในที่นี้เนี่ยก็น่าจะทำในรูปลักษณะของคล้ายๆเหมือนเกมเศรษฐีนะคะหรือว่าอาจจะเป็นของ บันไดงูนะคะซึ่งเราก็จะใช้กิมมิคเกมคล้ายๆกับเกมเศรษฐีเลยแต่ว่า ในการดีไซน์เนาะการจัดวางองค์ประกอบ ในแผ่นกระดานเนี่ยในแผ่นบอร์ดเกมเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปตามเนื้อหานะคะแล้วก็ คือจริงๆแล้วเราตั้งใจว่าเราจะเซตบอร์ดเกมเนี่ยเป็นในส่วนของเนื้อหาท้องถิ่นนะคะแล้วก็ในแต่ละครั้งที่เล่นเกมเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนโจทย์ไปเรื่อยๆให้เกิดทักษะ ที่หลากหลายบางครั้งอาจจะเป็นการคิดการแก้ปัญหานะคะหรือว่าการออกแบบนะคะแล้วก็ หรือบางทีเนี่ยพอ ไปผสมผสานไปเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะเป็นในลักษณะของแอดเพิ่มเข้าไปเป็นพลเมืองสีเขียวนะคะอนุรักษ์ ภูมิปัญญาท้องถิ่นสิ่งแวดล้อมไปนะคะนี่ รูปแบบของสื่อก็น่าจะเป็นในรูปแบบของ เกมกระดานบอร์ดเกมนะคะแล้วก็เดี๋ยว มันจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนเนี่ยก็น่าจะเป็นการศึกษาในขั้นต่อๆไปจนเดี๋ยวถึงใน step prototype เดี๋ยวเราก็น่าจะได้เห็นว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบยังไงนะคะ ค่ะ
ในส่วนของทางด้านของการผลิตสื่อนะคะเราก็มองว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะว่าสื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่จะทำให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้ในส่วนของ วิชาต่างๆทั้งหลายนะคะที่เรามองไว้นะคะแล้วก็มันก็จะมีทักษะต่างๆทั้งหลายที่ตามมาที่เด็กเขาก็จะได้รับในส่วนของการทำกิจกรรมต่างๆนั้นด้วยนะคะดังนั้น เด็กได้เรียนรู้ในสิ่งที่ดีครูได้พัฒนาศักยภาพนะคะดังนั้นการจัดการเรียนการสอนมันก็จะมีคุณภาพตามมาด้วยนะคะอันนี้เราก็เลยอยากจะฝากผลงานไว้ให้พิจารณานะคะดังนั้นวันนี้เราขอจบการนำเสนอเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ